ตัวต่อมาเนี่ยนะครับก็คือคดีที่เกิดอันดับหนึ่ง ทำยังไงเราถึงจะรู้ว่าเพจนั้นนะครับที่เป็น Facebook เนี่ยเป็นของจริงหรือของปลอม วิธีการตรวจสอบก็คืออันที่1ก็คือดูว่าบัญชีนั้นเป็นบัญชีที่ได้รับการยืนยันตัวตนที่มีเครื่องหมาย Blue Mark สัญลักษณ์ที่เป็นเครื่องหมายติ๊กถูกหลังจากชื่อเพจหรือไม่ ถ้ามีแล้วก็มีโอกาสที่เขาจะเป็นของจริงค่อนข้างเยอะ ส่วนต่อมาคือไปดูความโปร่งใสของเพจ ความโปร่งใสของเพจเราจะดูเรื่องของวันที่สร้างเพจว่าสร้างมายาวนานแค่ไหน เปลี่ยนชื่อเพจบ่อยไหมนะครับ คนที่ไปบริหารจัดการเพจเนี่ยมาจากที่ไหนในโลกนี้บ้าง การซื้อโฆษณาอาจจะเป็นประเด็นหนึ่งที่สมัยก่อนเราอาจจะคิดว่าการซื้อโฆษณาเนี่ยน่าเชื่อถือ แต่วันนี้ต้องนำเรียนว่าคนร้ายซื้อโฆษณานะครับ ของเพจดีๆจริงๆแล้วเนี่ยไม่ค่อยได้มีการซื้อโฆษณาเท่าไหร่ มีการให้เบอร์โทรศัพท์สำนักงานแล้วสามารถติดต่อพูดคุยกันได้ไหม ถ้ามีตัวนี้น่าเชื่อถือที่สุดนะครับ ประการสุดท้ายถ้าเขาไม่มี เราขอเบอร์โทรศัพท์แล้วเขาให้ไหม ถ้าเขาให้เราโทรไปคุยด้วยได้เนี่ยก็จะเป็นเพจที่โอกาสที่เป็นหลอกลวงก็จะน้อยนะครับ ผมให้ดูตัวอย่างนะครับของตำรวจไซเบอร์ เรามีเพจที่ชื่อว่า CyberCop TH ก็จะเห็นนะครับว่าเราจะมีเครื่องหมายติ๊กถูกที่มีลูกศรสีเหลืองชี้อยู่เห็นไหมครับ อันนี้มันจะเป็นตัวที่ต่อท้ายชื่อเพจตำรวจไซเบอร์บชสอท ถ้ามีสัญลักษณ์แบบนี้ก็หมายความว่าอันนี้คือเพจ Official ที่ทาง Facebook เนี่ยเขายืนยันให้เรียบร้อย อันนี้ก็จะทำให้เกิดความน่าเชื่อถือนั่นเอง ตัวต่อมาเรามาดูเคสจริงนะครับว่า มีการขายต้นคริสต์มาสปลอมเนี่ยไอ้ต้นปลอมเนี่ยนะครับในราคาถูก ปรากฏว่าเราจะดูยังไงครับว่าอันนี้เป็นเพจหลอกลวงหรือไม่ อย่างที่นำเรียนว่าให้ไปดูตรงเมนูที่เขียนว่าเกี่ยวกับ พอไปเมนูเกี่ยวกับแล้วไปดูเมนูย่อยที่เขียนว่าความโปร่งใสของเพจ พอคลิกเข้าไป กรอบสีเหลืองเนี่ยนะครับเป็นตัวขยายมาให้ดู เราจะเห็นครับว่าคนที่จัดการเพจนี้มาจากที่ไหนครับ เนปาล ปากีสถาน เมียนมา เป็นไงครับ อย่างนี้เราก็รู้ทันทีครับ นี่คือแก๊งมิจฉาชีพ ถ้าเป็นของในประเทศไทยอย่างเดียวเรายังพอน่าเชื่อถือ นอกจากนี้ยังมีอะไรครับ โฆษณาเห็นไหมครับ เขามีการซื้อโฆษณาต่อมาด้วยหลังจากตัวคนจัดการเพจเห็นไหมครับ พอมีการโฆษณาด้วยเนี่ยนะครับก็คือโอกาสความน่าเชื่อถือจะน้อยลงละ เพราะคนพวกนี้จะ มีการทำโฆษณาเพื่อให้คนเข้าไปดูเป็นจำนวนมากนั่นเอง เมื่อเราลองขยายเข้าไปดู เราจะเห็นว่าความโปร่งใสของเพจตรงนี้นะครับ ตรงล่างสุดที่เป็นกรอบสีแดง เราสามารถรายงานได้ด้วยว่าเพจนี้เป็นเพจปลอมเพจหลอกลวง เราก็ไปเลือกคลิกแบบนี้ ก็จะทำให้กลไกของประชาชนเนี่ยช่วยกันรายงานทำให้ Facebook ได้รับรู้แล้วก็ปิดเพจพวกนี้ อันนี้เป็นสิ่งที่ทุกคนควรจะต้องทำนะครับ